เร,เรื่องเรื่องนี่กับธรรมคือมันอยู่ในหัวใจนี่นะหัวใจ่างนี้คือผู้รู้ท่านที่เรียกว่าใจใจนะ่ะคือธรรมชาติที่รู้แม้มดตัวเล็กๆตัวไหนก็ตามนั่นหลักจิตดวงหนึ่งอยู่ในนั่นนะจิตดวงนี้มันขยายตัวเป็นอะไรได้ทั้งนั้นอํานาจของกรรมที่อยู่ในจิตนั่นนะไปทางดีก็ผิดคาดผิดหมายไปทางชั่วก็ผิดคาดผิดหมายอํานาจแห่งกรรมดีกรรมชั่วมันอยู่ในจิต พลังของมันดีพาดีพา,พาจิตดวงนี้ดีจิตดวงนี้ก็เป็นตุกตาแล้วดีไปไหนมันก็ไปเพราะฉะนั้นจึงต้องมีทมเป็นเครื่องกํากับให้รักษาเอาไว้ถ้าปล่อยให้กิเลสพาดีแล้วจมไปนี่จมมากี่กกี่กับกี่กันแล้วเปิดหัวใจพูดเลยเราไม่โทกทานใครจะเชื่อไม่เชื่อก็กตามเ,าเรื่องความเกิดความตายเนี่ยสัตว์โลกทั้งหลายไม่มีใครแข่งกันได้เลยล้วนแล้วแต่จิตดวงนี้ที่กิเลสมันพา ดึงไปจนให้เกิดให้ตายตลอดเวลาถงต่ํานั้นไปนด้วยอำนาจแห่งกรรมเพราะทําดีทำชั่วทั้งสัตว์แาหมู่คนทําได้ด้วยกันอันนี้มันความหมุนไปอย่างนั้นอ่ะเรื่อยเื่อยยเื่อยถ้ามันมีธรรมเข้าขัดเข้าแย้งกันแล้วยังไงก็จากนี้ตลอดไปเป็นมาฉันไหนเป็นไปฉันนั้นไม่มีร้นไม่มีปลายนะอนามตะโคเงื่อนต้นเงื่อนปลายแห่งวัฏจักรวัฏจิตนี้ไม่ไหม่นันฟังด้วยนะถ้าไม่มีธรรมนนเข้าไปคัดข้านไปเป็นเบรกห้ามรอแล้วไม่มีนัน ที่มีได้กับเ้าทำสร้างให้ดีนะเนี่ยทำทางด้านพรานัรนทีจะเป็นของจําเป็นผู้โลกผู้สงสารมาคือพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่เลิกศาสนารับรองโลกสงสารยืนกันมาตลอดเป็นเครื่องต้านทานกับกิเลสได้เป็นอย่างดีและชนะไปเรื่อยๆอยากอื่นไม่มีเนี่ยจึงขอให้คว้ากันยึดรมนะไอ้จิตนี้มันเป็นอย่างนี้แหละใครก็ตามมันจะวิ่งอยู่ข้างนอกนะ มันไม่ได้เข้ามาข้างในเพราะไม่มีใครเตือนใครมีไม่มีใครบอกก็ที <c oughs> พอรู้ตัวขึ้นมาเกิดขึ้นมานี่จิตมันกิเลสมันมันอยู่ในนั้นมันก็ผลักดันไปตามภูมิตามนิสยัยตามวัยของผู้นั้นผู้นั้นอวัยวะพอเพอใช้ได่แล้วม,มันก็ใช้ออกไปเรืเเเ่อยเรื่อยอออไปเรื่อยไม่มีอยู่มีถอยเนี่ยมีแต่ความภาเพื่อพาเพลินไม่รู้จักเป็นจักตายละนี่เรื่องกิเลส พะเกิดพาตายที่ไหนเกิดแล้วตายแล้วเกิดแล้วตายแล้ว,าลวหายเงียบหายเงียบมันไม่เคยเกิดเคยตายที่แลก็ว่าเกิดชาติเดียวชาติเดียวมันชาติเดียวอยะไรจีกับจีกันมามันไม่ให้รู้นั่นน่ะในใจดวงนี้ลหละพันจำวัดีนะท่านพระพุทธเจ้าท่ญญานถึงห้ามไม่ให้ไม่ให้ทำลายสัตว์แม้แต่อยู่ในคันก็ห้ามห้ามมาตลอดเลยไม่ให้ทำลายที่ในคันนั่นแหละที่จิบยมหนึ่งอยู่ในน,น,น,ในั้นแล้ว จิตดวงหนึ่งอยู่ในนั้นแล้วมันห้ามไม่ทำลายน,นี่แหละจิตดวงนี้แหละพาเกิดพาตายตลอดไม่มีใครมองเลยจิตดวงเนี้ยคือรู้รอยู่ในตัวของเรานี่แหละแต่มันรู้ไปทั่วไปหมดอที่เราก็เลยไม่มีที่ยึดที่กาะเขาบอกว่าร่างกายของเราทุกสัตว์ทุกตัวนี้เป็นผู้รู้เป็นเราเป็นใจของเราหมดเลยความจริงมันไม่ใช่อันนี้เป็นเรือนร่างเครื่องเครื่องมือเครื่องอาศัยเท่าน,นั้น ตัวผู้รู้เป็นผู้รับผิดชอบอยู่ในนั้นดีว่ารู้รู้รู้นั่นเครื่องมือของมันตาหูจมูกลิ้นกายมีเครื่องมือของใจถ้าตาบอดดูก็ไม่เห็นเสียเครื่องมือเสียหูหนวกกขไม่ได้ยินเสียเครื่องมือเสียเข้าใจไหมส่วนความรู้นั่นไม่เสียนั่นเป็นแต่เครื่องมือมันเสียใบบ้าเสียจระิตไป่าง่ี้เรียกว่าเครื่องมือเสียไปเรื่อยๆยนั่นนี้เวลาเราฝนอบรมทางศีลท,ทางธรรมเข้าไปเรื่อย แล้วทำนี่จะเข้าแทรกเข้าแทรกเข้าไปเมื่อทาเข้าแทรกแล้วก็ค่อยกําจัดสิ่งที่สกปรบก็องรัง,งทั้งหลายค่อยออกไปออกไปนี่ทำนี่ซักฟอกด้วยทานด้วยศีลด้วยภาวนาเรียกว่าด้วยศีลด้วยทำบางท่านถึงด้วยความดีทั้งหลายนี่เครื่องซักฟอกนะนี่หละที่นี่เพราะนี่ซักฟอกแล้วอันนี้จะค่อยแสดงตัวขึ้นมาเพราะมีที่เกาะที่ยึดมองดูน้นดูนี่ได้แล้วที่นีเแต่ที่มีกระป๋อมแป๋มป๋อมแป๋ม ไม่เช่ามองทางไหนมองว่าทางไหนก็ไม่มีฝั่งมีฟ้าเหมือนคนตกน้ําในมหาสมุทรมองนีนนี่มันเกลื่อนอยู่ในมหาสมุทรแล้วมองดูฝั่งดูฟ้าที่สัตว์เหล่านี้จะไปเกาะไปยึดไม่มีึนี่เราสัตว์โลกเวลานี้เหมือนกับตกอยู่ในห่วงแห่งมหาสมุทรปอมแปมปอมแปม,แปมทั่วโลกนีนแ้แดงแล้วจเจริญยี่ไงนคนตกน้ามวนจะตายยู่ดินต่างคนต่างดินปอมแปมแปม,แปมเอาคําเจริญมาทางไหนเอามาวัดกันสิเรามีหูมีตาดูตั้งภาพควบคนมสิ คนตกน้านในมหาสมุทรเอามองลงไปว่างันแล้วใครจะมีจุดที่หมายปลายทางพอจะหลุดพ้นไปได้มันต๋อมแบมแบ,ม,แบมด้วยกันหมดนั่นนี่คือไม่มีที่เกาะที่ยึดเหมือนคนตกน้านในมหาสมุทรอันน,นียกิเลสคือเป็นมหาสมุทรมหานิยมเรียก,กว่ามหาสมุทรให้ตกอยู่ในนี่ในนี่นท่ำมาดึงออกลากออกลากออกลากออกนั่นแหละท่ำที่นี่ผู้ที่มีเรือเข้าไปอาศัยที่กเกาะเรือเขาไปจามเรือได้พูดไม่ไม่มีเรือเกาะก็ จมตรงนั้นจมตรงนั้นผู้มีเรือก็ะเกิดมีบุญบารมีที่สร้างมาหักเละหักรอดไปได้ด้วยอำนาจแห่งบุญนั่นเนี่ยเป็นเรือเป็นเรือลาใหญ่ลําใหญ่ติดไปเรื่อยไปเรื่อยอันนี้วาาหนักเข้าหนักเข้าอันนี้ก็มีกําลังมากเข้าที่นี่กล้าเข้าสู่อย่างที่ว่านาทีนะอ่าหนักเข้าอำนาจแห่งบาการบุญกุศลของเราทั้งมวลนี่นะที่เราสร้างมาด้วยการให้ทานรักษาศีลภาวนาบริจาคมางน้อย จำได้ไม่ได้ก็ตามมันเหมือนกับแม่น้ําสายต่างๆที่ไห i, ลลงมารวมทํานบใหญ่ทํานบใหญ่ได้แก่จิตกับภาวนาทีนี้เวลาบุญกุศลทั้งหลายมีมากแล้วมันก็ค่อยรวมเข้ามาลงามาลงในกิจภาวนาที่นี่แหละทิพพุ่งนะเข้าใจไหมที่ว่าพุ่งีน่นนักภาวนาท่านเวลาเข้าเข้าจุดที่จะไปแล้วไปอย่างนั้นน,น,นะอํานาจของบุญกุศลทั้งหลายเราสร้างมากน้อยเราจะไปถามจาได้ไม่ได้ไม่ต้องไปถามบุญบาปไม่เคยลาเอียง ทำดีเป็นดีทำาชั่วมชัวมช่วติดอยู่กับใจตลอดเวลาจำได้ไม่ได้ไม่สำคัญน,นี่แหละตัวดีตัวบุญที่ดีนี่แหละแทรกอยู่ในนั้น <c oughs> นี่แหละทำไปทำไป <c oughs> แต่กล้าสามารถขึ้นไป <c oughs> เรื่องจิตบุญกุศลนั้นแหละมันโดนบันดาลให้รักศีลรักธรรมรักภาวนาเข้าไปเรื่อยๆเนี่ยมมแต่บุญนะหนูให้ให้รักให้ชอบให้สนใจอยากทำไม่ใช่อื่นมาให้สนใจนะบุญเจ้าของนั่นแหละที่รวมตัวเข้ามาแล้วก็รวมกำลังเข้ามา ถ้าจิตมีความจดจอ่จอต่อเนื่องไปด้วยทางด้านจิตใจที่ควรจะหลุดพ้นแล้วมันก็จอ่อไปหาจิตและที่หนึ่งนั่นจะเข้าเอาตัวนี้ละหน้าที่หนึ่งพราะเข้าสึงจิตแล้วจิตเคยว่าวุ่นขุ่นมัวที่ไหนบังคับปัญชาก็ด้วยกิตตาพนาเช่นเรากำนาพนาพุทธทวทวนนี่กำลังตีรวม ตีพยายามตีเข้าไปเรื่อยๆมันวุ่นวุ่นเท่าไรตั้งแต่วันตื่นนอนมาจนกระทั่งปัจนนี้มันอิม่มมันพอที่ไหนเราจะเอาพุโทโธเข้าไปให้มันวุ่นกับพุโทโธวุ่นกับพุโทโธวุ่นเพื่อสงบวุ่นกับกิเลสวุ่นเพื่อยุ่งเหยิงวุ่นวายเพื่อเพิ่มความเดือดร้อนเข้าไปปัดอันนั้นออกเอาวันนี้เอามันขี้เกียจก็บ,บงังคับใส่กับพุโทโธนี่เรียกว่าต้านทานกันทั้นต่อไปต่อไป,อไปมันก็มีจังหวะของมันเพราะหนูไม่หยุดนี่ง แล้วเดี๋ยวก็ปรากฏความสงบเยียนใจขึ้นมาพอความสงบเยียนใจขึ้นมามันจะเห็นโทษแห่งความวุ่นวายทั้งหลายทันทีทันใดน,นะอ๋อความสงบเป็นอย่างนี้ท่านโอยความวุ่นวายเป็นอย่างนั้นแล้วอันนั้นเป็นภยัยอันนี้เป็นความโกกกหนักทําความโกบเข้าไปเรื่อยๆสิท่านเข้าใจไหมล่ะเสียท่านภาวนา